นี่คือเรื่องราวนอกสนามที่น่ารักมาก ๆ ของดาวรุ่งทีมชาติไทยซิลวาแม็กเซสครับ ถึงแม้ว่าทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด จะแพ้ให้กับอุซเบกิสถานไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ยับเยินครับ แต่นี่คือวันสำคัญ นี่คือนัดสำคัญของซิลวาแม็กเซสที่ลงสนามนัดแรกในนามทีมชาติ แล้วก็ยิงประตูสำคัญได้ รวมถึงที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจล้นหลามจากครอบครัวของซิลวาแม็กเซสครับ ในสนามครับ คุณแม่ทิฟฟานี่ไทเลอร์กับคุณยายที่เป็นคนไทยแท้คนนครสวรรค์ได้ร่วมบินมาถึงซาอุดิอาระเบียมาให้กำลังใจน้องๆในสนามครับ รวมถึงเป็นกำลังใจสำคัญของซิลวาแม็กเซสเลย เห็นได้จากหลังเกมเลยครับ คุณแม่เนี่ยคือคนแรกที่ซิลวาแม็กเซสเดินออกไปหา แล้วก็ไปสวมกอดหอมแก้มกันเลย น่ารักมากๆครับ รวมถึงหลังเกมมีการลงสตอรี่มากมายที่เป็นกำลังใจสำคัญของซิลวาแม็กเซสครับ อันนี้คือคุณลุงของซิลวาแม็กเซสครับ เป็นเหมือนญาติฝั่งแม่ครับ เป็นชาวอังกฤษ ดูเกมน้องที่ลงสนามแล้วยิงประตูได้จังหวะนี้เฮลั่นลงสตอรี่ฮะ รวมถึงนี้ครับผมชอบมาก เป็นบรรยากาศวันพักผ่อนหลังเกมครับซิลวาแม็กเซสอยู่กับคุณยายแล้วก็คุณแม่ครับ แล้วก็มีการเล่นหยอกล้อกับคุณยายน่ารักมากไปหาดูได้ครับที่สตอรี่ของคุณแม่ได้เลย ทางด้านคุณพ่อบ้างครับโรเบิร์ตเอิร์นชอว์อดีตนักเตะพรีเมียร์ลีกก็ได้ลงสตอรี่จังหวะที่น้องเนี่ยได้สัมภาษณ์หลังเกม พร้อมกับใส่แคปชั่นว่าเยี่ยมมากซิลวา ภูมิใจในตัวลูกนะ ลุยกันต่อนัดต่อไปครับ โดยที่เราทราบกันครับว่าไม่รู้ว่าซิลวาแม็กเซสจะอยู่กับทีมชาติไทยอีกนานแค่ไหน เพราะตัวน้องเนี่ยสามารถรับใช้ชาติได้ถึง สี่ สัญชาติ โดยที่มีคุณยายครับเป็นคนไทยแท้ และส่งต่อมาถึงคุณแม่ครับที่เป็นลูกครึ่งไทยกับอังกฤษ ส่วนคุณพ่อเนี่ยเป็นคนแซมเบียแต่อพยพมาอยู่ที่เวลส์ รวมถึงเป็นนักเตะให้กับทีมชาติเวลส์ด้วย น้องเนี่ยถูกคุณยายเลี้ยงดูที่ประเทศไทยที่นครสวรรค์ตั้งแต่เด็ก รวมถึงพอโตขึ้นมาเนี่ยก็อยู่กับคุณแม่เป็นหลักทำให้น้องเนี่ยน่าจะมีความผูกพันกับประเทศไทยมากที่สุดใน สี่ สัญชาตินี้ อยู่ที่น้องแล้วครับที่จะเลือกสัญชาติไหน น้องไปได้ทุกที่แน่นอน อยู่ที่ว่าโอกาสไหนจะตอบโจทย์น้องที่สุด ถ้าเป็นไปได้ทีมชาติไทยก็ต้อนรับน้องเสมอ แต่ด้วยความที่เป็นนักฟุตบอลเราอยากเห็นความก้าวหน้าในอาชีพที่สุดของน้อง ขอให้น้องโชคดีในอนาคตต่อๆไป ส่วนอีก สอง นัดที่เราจะเจอกันใน เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด นี้ก็เต็มที่ครับซิวา หวังว่าถ้าเราได้พากันไปฟุตบอลโลกได้ น้องจะเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ